สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม พบกันตอนเที่ยงวัน ของวันที่ 20 เท่าไหร่แล้ววันนี้ 25 แล้วมั้ง นะฮะไปเร็วเหมือนจรวดนะวันนี้ ฝนตกต่อเนื่องเลยนะ 2-3 วันน้ำท่วมไปทั่วนะปลาก็ขึ้นมาเยอะ ที่ลงตามน้ำไม่ทันก็ตายแห้ง บนบกเป็นเหยื่อของมดเยอะแยะเลยนะ เดินไปในเหม็นแต่ปลาเก็บไม่ทันนะ พวกปลาขาวมนปลาขาวสร้อย ปลาแม่น้ำมาเยอะมีแต่ตัวเท่าฝ่ามือนี่นะ3 นิ้ว 4 นิ้วเยอะนะอ้าวคลิปนี้จะให้ชมอะไร ไปคุยเรื่องปลาเฉยอ้าว20 ชุดนะฮะ บน20 ชุดเต็มนะชุดเรียกว่าชุดเต็มชุดใหญ่80 ตัวเนี่ยให้เป็นฝ่ายดับ20 ตัวมาทางเราออกอยู่ในนั้น1คู่แน่นอน นะเดินยาวๆเลยนะถูกมาต่อเนื่องยาวๆนะเดี๋ยวจะทวนให้ชมสัก 3-4 งวด อ่ะไม่เป็นไรครับผมจับตาปลายปากกาให้ดี ตามชมเลยนะ ดูซิว่าน้ำเป็นยังไงมีแต่น้ำกับน้ำนะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่ขนาดวางท่อระบายไปแล้วยังไม่ไปนะ ยังอยากอยู่เฉย เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692ว่ากันไปเลยนะ ยาวๆรัวๆกันไปเลย เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ ทวนให้สัก4 งวดนะครับผม ว่าตัวเลขมัน ไปแบบไหนมาแบบไหน20 ชุดนะใช้หลักหน่วยตั้งนะครับผม เช่นเดิมนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6อันนี้เป็นเลขโครงสร้างนะเลขเรายังไม่เอานะครับผม เราก็ จะจับหลักนะ ใช้หลักหน่วยนะหลักหน่วยตั้ง1มานะ จับหลักนะครับผม3 4มานี่มานี่3 4ไป1 2ไม่ไปนะ9 0ไปนี่3 4ไปนี่5 6ไป9 0อ่ะ ไม่ให้ไปเยอะเหลือเกินนะ ลายหูลายตาสมด จับเลยนะ ไปไหนไปไหนก็จับเลย3 4นะ3 5 3 6 45 46 39 30 49 40 97 98 07 08 37 38 47 48 แล้วก็59 50 69 60 20 ชุดเต็มๆนะมาไหมมาไหมนะ มันก็มาตามระเบียบของมันอยู่นะแต่มันเยอะ เยอะแล้วตัดได้ไหมได้นะแต่เดี๋ยววันนี้ยังตัดให้ไม่ได้นะมัน ก็ดูที่มันออกไปก่อนนะว่ามันเดินดียังไงนะ20 ชุดไว้ก่อนนะอ้าว4 นาทีแล้วไม่เป็นไร ใช้หลักหน่วยนะ8มาตั้งเลย8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3นี่0 1 0 1เห็นไหมอันนี้เป็นโครงสร้างของมันอยู่นะ ไม่ใช่ตัวที่จะเอานะอ่ะจับลองดู จับเราจะมี10 หน่วยมาจับอีกที่หนึ่งนะ เนี่ยลม ชอบนะ ลมกับกระดาษนี่ชอบกินกันนะ เรามาจับลองดูนะ จะมาตัวไหน01มา23นะ02 03 12 13 06 07 16 17 67ไว้45 64 65 74 75แล้วก็01ไว้45 04 05 14 15 23ไว้67 26 27 36 37 20 ชุดครับผมเข้าไหมเข้า116ไหมมีไหมมีนี่116นะ116อยู่ตรงนี้นะ เรามาดู980116นะ จะมีไหมนะฮะ ใช้หลักหน่วย6ตั้งนะ6เป็นโครงสร้างของมันก่อนนะ โครงสร้างมันนะ จับ จับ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  จับให้ชมหน่อย ชุดใหญ่มันต้องเอา20ชุดไว้ก่อนนะ89จับ01นะ อ้าว80 81 90 91 84 85 94 95 42 43 52 53 82 83 92 93 04 05 14 15นี่วิธีจับแบบนี้นะ มา90นี่ไหมเอามี นี่90นะ FC แฟนช่องบอกว่า เอาชุด ใหญ่เวียงแห ทำให้ชมหน่อยนะก็ชุด20ตัวนี่ก็พอดีแล้วสมน้ำสมเนื้อ เราค่อยตัดคัดเอาออกได้นะ8 นาทีแล้วงวดสุดท้ายนะ20569060มาไหมนะ ตั้งหลักศูนย์หน่วยนี่นะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5เป็นชุดโครงสร้างของมันอยู่นะ จับให้ชมหน่อย มาที่ตัวไหนนะ2 3จับก่อนเพื่อนเลย2 4 2 5 3 4 3 5 2 8 2 9 3 8 3 9 8 6 8 7 9 6 9 7 26 27 36 37 48 49 58 59ครบพอดีนะ20ชุด 4 1 2 3 4 5 4 5 20 20ชุดนะอาจจะมาตัวไหนนะ 24 25 34 35 28 29 38 39 86 87 96 97 26 27 36 37 48 49 58 59นะ20ชุดเต็มนะ นี่เป็นชุดใหญ่นะ เข้ามายาวต่อเนื่องแล้วนะมากกว่า4งวด เข้ามาอย่างนี้แหละ ไม่ได้กลับด้วยไม่ได้กลับดีนะเห็นมันเข้าอย่างนี้อ่ะ10 นาทีพอดีนะหมดเวลาแล้วเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ3แถวนี่ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะดูมันมานะนี่ถูก เข้าแถวนี้อ่ะ3แถวนะ เอา3แถวนะเข้าไหมเข้าแถวไหนแถวนี้นะตัวนี้เข้าแถวนี้ ตัวนี้แถวที่2 3แถวมาแถวใดแถวหนึ่งนะ นี่มาแถวที่1ตัวนี้ก็อยู่ใน3แถวนี่แหละนะนี่ประมาณนี้นะ จะอยู่แถว1หรือแถว2นะ แคบลงมาอีกถ้าเอาฝั่งนี้นะอยู่ แถวแนวดิ่งนะอยู่แถว1กับแถว2นี่ ดิ่งนะ1กับ2 1กับ2 1กับ2นะ3แถวนี่ถ้าเอาแนวดิ่งนะเราก็ได้เลขแคบเข้ามาแค่6ชุดนะ แคบอย่างนี้นะใครไม่เข้าใจดู แนวดิ่ง3แถว แนวนอน3แถว อย่างนี้นะ ได้เลข6ชุด แคบเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะเอางอนนี้ก็6ชุดแล้วนะนี่เห็นไหม โอกาสจะเป็นไปได้นะ2538นี่2ชุดนี้เด่นนะ8796 86 87 96 97 2538 34นี่นะนี่นะ ชุดเด่นอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามาได้ก็2538สวยกว่าเพื่อนนะฮะ หมดเวลาพอดีครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้ เราจะรอผลกันตรงนี้นะ มาตามนัดหรือไม่นะ เขียนรอผลกันตรงนี้นะ อำลาพระจากครับผม12 นาที 53เกือบ13 นาทีนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว